จุเนื้อควาย
ครับครับพี่น้องซอยจุเนื้อควายนะครับ อันนี้เนาะ อันนี้คือ
ยอดแก้ข่าว
ยอดเขายอดเขา
ทำคือ
เออยอด
ทำคือ
เออ
เหล้าก็หอมหอมดิ
หอมหอมหอม
เขาแสดง
อ้าว
ให้เป็นบทบาทแน่
เออต้องกินให้มันหมดเลย
เออเอิ้นเฮ็ดให้มันคือไหน
อยู่ใสกินอยู่ใส
กินอยู่ไหนล่ะ
บอกเขาด้วย
จังหวัดเลยนะครับ
มาเลย
นาแห้วนะอำเภอ
นาปอบ้านนาปอ
บ้านนาปอ
เออ
ซอยจุเนื้อควายนะครับ จังหวัดเลยครับจะกินเนื้อควาย
บ้านน้องหนิงบ้านน้องหนิง
บ้านน้าหนิง
เออน้าหนิงน้าหนิงบ้านน้าหนิง
ประธานพามากินครับ
เออ
ลงทุน
ท่านต้องมาครับ
มาครับมาไม่ต้อง ครับไม่เคยได้กินมาหลายปีแล้วเนี่ย
ว้า
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งได้กินไหนจุเนื้อควาย
เออซุปเนื้อควายกินแต่เนื้อวัวเอานี่เนื้อควายนะจ๊ะ
กินกับเนื้อวัวกับเนื้อเมีย
แซ่บหลายเลยเออ
เหล้าก็หอมหอมมาก
เออหอมจริงๆอร่อยจริง
ของเท่ของเท่
เดี๋ยวเอาไปผมใส่น้ำผึ้ง
ครับ พอแล้ว